สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับเกษตรอินดี้วิถีคนบ้าแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพามาดู สวนนะครับว่าเป็นยังไงบ้างแล้วนะครับ จากคลิปที่แล้วที่พาไปดูว่าสงสัยว่ากล้วยมันจะแทงปีหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่ามันแทงปีจริงหรือเปล่านะครับ อันนี้เช้าๆก็เพิ่งตื่นครับ <laughs> เพิ่งตื่นครับอากาศดีๆนะครับพระอาทิตย์เพิ่งขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในสวนกันครับ ก็ก่อนจะไปดูสวนก็มาดูไก่กันก่อนนะครับว่า ตอนนี้ก็ยังอยู่ดีกันทุกตัวนะครับ ยังอยู่ดีกันนะครับ ตัวผู้ก็ กำลังหาที่วางไข่ให้ตัวเมียอยู่นะครับ แต่ไม่รู้มันทับกันหรือยังนะครับ แต่ ตัวผู้มันก็มาคุยๆเขี่ยๆตามรังอยู่นะครับ ตัวนี้ก็ ผ่านมาเกือบ2 อาทิตย์แล้ว น่าจะประมาณ13 วันแล้วนะครับ ถ้าจำไม่ผิดมันออกไข่มาก็จะเหลืออีกประมาณ7 วัน 8 วันนะครับ ประมาณวันจันทร์หน้านะ เดี๋ยวประมาณ8 วันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า มันจะฟักหรือเปล่านะครับ ไข่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูสวนกันต่อเลย ตอนนี้ไก่ไข่แล้วก็ ตอนนี้ผมซื้อปุกน้ำนะครับ แล้วก็ที่ใส่อาหารมาให้มัน แล้วก็ซื้ออาหารมาให้มันด้วยนะครับ ให้มันกินโดยอัตโนมัตินะครับ จะได้ไม่ต้อง ตื่นมาให้อาหารมันทุกเช้าเนาะโอเค แล้วก็มาดูปลาดุกกันครับ ว่าตัวโตขนาดไหนแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเห็นกันหรือเปล่านะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็ตัวโต เยอะแล้วครับ ไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นหรือเปล่านะครับ ตัวประมาณ2นิ้วนะครับ ก็โอเค ผ่านมา2เดือนกว่าเนาะ2เดือนกว่าแล้ว ก็โตขึ้นมาเยอะอยู่ครับ เดี๋ยวสัก เราดูอีกสักเดือน2เดือนนะครับ ว่ามันจะกินได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็นก ตอนนี้มันก็โตแล้วนะครับ โตแล้วก็ออกจากรังไปหมดแล้ว ตอนนี้ไม่เหลือแล้วครับ นี่ครับ มันโตแล้วมันก็ออกจากรังไปหมดแล้ว บินได้กันหมดแล้วนะครับ โอเค เราก็หวังว่ามันจะ ฤดูผสมพันธุ์วางไข่มันจะกลับมาอีกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกล้วยของเราเลยนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เป็นปีออกมาจริงๆนะครับ ตามที่คาดการไว้เนาะ จากคลิปที่แล้ว โอเค มันก็ออกมาเป็นปี ออกปีมาจริงๆนะครับ ตอนนี้ก็ จะได้กินกล้วยแล้วครับ อีกประมาณ 3-4 เดือนนะครับ นี่ใบมันมาส่องข้างล่างไม่ได้เลยนะครับ นี่นะครับ เป็นปีออกมาแล้วนะครับ ก็โตกว่าเขาเลยต้นนี้นะครับ ขนาดต้นลูกมันก็ใหญ่กว่าขาผมนะครับตัวนี้ โตเร็วมากเลยสำหรับกอนี้นะครับ ส่วนต้นอื่นๆก็ โอเคดีทุกอย่างนะครับ แล้วก็ คลิปที่แล้วที่เอาต้นไม้มานะครับ ผมก็เอามาลงไว้ในสวนเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับ อันนี้ก็เป็น ส้มโอนะครับ เป็นส้มโอ แล้วก็อันนี้เป็นสะเดามันนะครับ สะเดามัน แล้วก็อันนี้เป็นต้นเงาะนะครับ เงาะ นี่ก็เป็นส้มโออีกต้นหนึ่งนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นไผ่กิมซุงนะครับ ก็ปลูกแยกออกมาจาก แยกจากเขามานะครับ เพราะว่าไผ่มันปลูกรวมกับอย่างอื่นไม่ได้นะครับ ต้องปลูกเป็นที่ของมันเนาะ ก็เลยมาปลูกไว้ข้างทาง นี่ครับ สองต้น สองกอนะครับ ก็รอ ดูมันโตต่อไปนะครับ แล้วก็ อีกต้นหนึ่งก็เป็น พริกไทยนะครับ พริกไทยผมก็ หาที่ลงไม่ได้แล้วก็พอดีมีต้นไม้ใหญ่อยู่ต้นหนึ่งพอดีนะครับ ในสวนแถวนี้นะครับ นู่นนะครับ เป็นต้นกระถินนรงค์นะครับ ไกลๆนู่นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับ พริกไทยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกัน ก็นี่เป็นต้น กระถินนรงค์นะครับ มีต้นไม้ต้นใหญ่อยู่ต้นเดียวนะครับ ที่จะพอเป็นร่มเป็น เสาหลักให้มันได้เลื้อยนะครับ โอเค เดินเข้ามาลำบากนิดนึงครับรกมาก อ๋อ นี่นะครับ ผมก็มาปลูกไว้ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวรอมันโตมัน ให้มันพันต้นไม้ขึ้นไปเองนะครับ ก็ต้นกันกระถินนรงค์ต้นนี้ก็ต้นใหญ่อยู่ครับ ใหญ่กว่าคนโอบนิดนึงนะครับ ก็โอบไม่มิดนะครับ คนเดียวโอบไม่มิดนะครับ ก็ปลูกห่างจากกระต๊อบเรานี่ครับ กระต๊อบเราอยู่นู่นนะครับ แล้วก็ต้นพยุงที่เพาะไว้นะครับ ตัวนี้ก็ ยังแข็งแรงดีอยู่นะครับ แล้วก็อันนี้จาก คลิปก่อนนู้นนะครับ ที่ว่าใบมันเหี่ยวเนาะ ตอนนี้มันก็ผัดใบแล้วก็ มีใบใหม่ออกมาละ สรุปนะครับ ผมดูแล้วก็ ไม่รู้ว่าต้นอะไรนะครับ จะว่าเป็นพยุง มันก็คล้ายๆกันอยู่ครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะใช่หรือเปล่านะครับ แต่ใบมันใหญ่กว่า แล้วก็รู้สึกว่าอันนี้มันจะแหลมนะครับ แต่ว่านี้มันไม่แหลมนะครับ มันทู่ๆนะครับ ใบมันทู่ ก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าเป็นต้นอะไรเนาะ เดี๋ยวรอดูมันโตอีกทีครับ แล้วก็ผมเก็บไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรนะครับ เป็นเครือ เป็นเครือเป็นเถาคล้ายๆต้นแตงโมนะครับออกลูกเล็กๆมานี่มันสุก อีกามันชอบกินมากเลยครับอีกาเยอะมากเลยมากินเนี่ย ก็เลยเก็บให้ไก่กินนะครับ ก็ สรุปสุดท้ายนะครับก็ กล้วย จากคลิปก่อนนะครับที่เราคาดการณ์ว่ามันจะแทงปีนะครับสุดท้ายคือผลสรุปมันก็แทงปีออกมาจริงๆนะครับตามที่คาดการณ์ไว้เนาะ ก็โอเคถือว่าผมเดาถูกนะครับ จากการสังเกตเนาะก็ ตอนนี้ก็ ผลผลิตแรก เห็นออกมาแล้วครับสำหรับกล้วยนะครับ แต่มันก็ยังไม่พร้อมกันเนาะต้นนี้มันโตเร็วกว่าเขานะครับ ก็ผ่านมาได้สัก อันนี้เดือนสิงหานะครับไปปลายเดือนละวันที่น่าจะวันที่27นะครับผมเอ้ยไม่ใช่วันนี้วันที่30นะครับ30 สิงหาคมนะครับ ก็ เริ่มปลูกตั้งแต่วันที่20ธันวานะครับ ก็ผ่านมาแล้ว7-8 เดือนนะครับ8 เดือนพอดีนะ8 เดือนหน่อยๆนะครับ ก็ กล้วยต้นนี้ก็ออกผลผลิตมาให้แล้วครับส่วนต้นอื่นก็ยังโตไม่เต็มที่นะครับ ยังโตไม่ทันนะ ก็โตช้านะครับ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยว เราก็ดูแลมันต่อไปนะเพราะเราไม่ได้ใช้สารเร่งอะไรนะครับ การดูแลแบบธรรมชาติบ้านๆนะครับ หน้าแล้งก็คอยรดน้ำมันบ้างนะครับ แล้วก็หน้าฝนมานี่ก็ไม่ได้รดเลยครับเพราะฝนตก ดินชุ่มชื้นตลอดเวลาเนาะก็เราก็ไม่ได้รด ให้เทวดารดให้นะครับ ส่วนอย่างอื่นก็โอเคนะครับต้นไม้ แล้วก็ไก่ชนแล้วนะครับ ไก่ชนไก่ไข่ไก่ไข่ก็เหลืออยู่5 ตัวผมก็ ตายไปซื้อมา10 ตัวก็ตายไป5แล้ว <laughs> ครึ่งหนึ่งแล้วเหลืออยู่5 ตัวนะครับ โอเค ซื้อถาดใส่อาหารซื้อ กระปุกน้ำมาให้มันนะครับ จะได้ไม่ต้องดูแลบ่อยนะครับ ก็โอเค ไก่แล้วก็ เดี๋ยวรอดูว่ามันจะทับแล้วก็ออกไข่กันตอนไหนนะครับสำหรับไก่ชนเรานะครับ ตอนนี้โหเดินแป๊บเดียวก็ แดดแรงนะครับตอนนี้พระอาทิตย์ ขึ้นมาเยอะแล้ว โอเคขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สำหรับเกษตรอินดี้วิถีคนบ้าวันนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ